Toca Boca.
สวัสดีน้องๆ
เข้ามาในแมปเลยจ้า
อธิบายได้บ้านฉันห้องฉัน
นี่ ลูกฉันเข้านอน
อธิบายดิ
เข้านอนผิดเตียง ลูกฉันกำลังจะ เข้านอนกันหมดแล้ว พ่อเขาอยู่ไหนให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยอยู่นี่จ้า เขาอยู่โรงเรียนเดียวกับเรานะคะ แล้วเขาก็ยังเรียนอยู่เลย เรามีลูกประมาณกี่คนให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เราเชื่อเลยนะ1 2 3 4จ้า เรามีลูก4คนเด้อ และ ลูกเราอยู่ที่นี่ แล้วเราไปนอนไหน ลูกเรายังเด็กกันอยู่ใช่ไหม ไม่ค่ะ ลูกเราไม่ได้เด็กแล้ว ลูกเราสองคนนี้อยู่ป.1 ห้องเดียวกัน อันนี้ ยังไม่เข้าเรียนนะ เราไปหาอะไรกินกัน เราเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ เปลี่ยนชุด คุณแม่ก็เปลี่ยนชุดใหม่กันอะ เดี๋ยวเราต้องออกไปซื้อของกินก่อนนะ ปิดไฟให้ลูกก่อน มืดแล้วนะคะ ตอนนี้มืดแล้วเราต้องปิดไฟให้หมดดวง เราต้องออกไป ก่อนนะคะ นี่เราต้องออกไปเซ็นทรัลไม่ใช่ดิ ไปซื้อของเข้าบ้านนะคะ ซื้อของเข้าบ้านให้ลูก เอ๊ะบ้านไหนกันแน่เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย กดผิดนะคะอันนี้กดผิด วันนี้นะคะ คือเราต้องรอ นี่ค่ะ ฮะ
ลองดูดิภาษาอังกฤษมันใช้ได้ไหม
ไหนอะ
เอามาสิ
ตรงไหน นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็เลื่อนไปเราจะต้อง เวทเอ็นจอร่า
มาดิ ดูมันใช้ได้ไหม อธิบายต่อ
ตอนนี้นะคะตัวเราหายอ๋อยังไม่ได้ขึ้นมานะคะ ลูกเราตามมาด้วย1ช็อต เราจะตังแล้ว เวท10 บาทนะคะแบงค์10 บาทงงเลย เอ้า ไอเนี่ยกระเป๋า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถือไปก็ได้นะคะ นมไว้มิลก็พอ ไม่ต้อง ปลาเราขาดปลาไม่ได้แล้วก็ไส้กรอกโอ้โห กุ้งมีกุ้งด้วย ลองกินดิ ก็เค็มเลยอ่ะ คนหนึ่งคนใดคนหนึ่ง อ้าว ไม่มีคนมาเลยเหรอถามหน่อยดิ ว่าทุกแกคิดมากไปหรือเปล่าหมอว่าทุกแก คิดมากไปหรือเปล่าหมอ พ่ออย่ามัวแต่ร้องเพลงซื้อของเร็วๆ จ่ายตังก่อน แล้วก็ถือ เอาอันนี้ฉันอันนี้ไปอ่านให้ลูกฟัง แล้วเราก็ หาคนอยู่เลย ซื้อมาแห่แน่แนวรู้ไหม ไม่ใช่คนนี้ฉันเคียงกับคนนี้ เอาค่ะไปให้เด็กเด็กชอบกินของมีประโยชน์ เหมาะกับกลายเป็นพี่เลี้ยงเด็กมากเลย แน่นอนอยู่แล้ว พ่อ คืออะไร พ่อ อ๋อคือผมอ่ะ พ่ออาจจะกำลังจะ หานกให้ลูกเลี้ยงอยู่ตอนนี้หาสัตว์ให้ลูกเลี้ยงเอาตัวนี้ดีไหมอ่ะมันดุเกินไปหรือเปล่า ดุเกินไปค่ะพ่อมันดุเกินไป ลูกเราต้องหาสัตว์ที่มันน่ารักที่สุดในโลกเลยนะ หรอ หนูแฮมสเตอร์ไหมล่ะ เอาสิ หนูแฮมสเตอร์มันก็น่ารักดีเหมือนกันต้องหาเพื่อนไปให้มันแล้วล่ะ เรามีอะไรบางอย่างหรือเปล่า เราต้องซื้อของเตรียมให้มันด้วยนะ ไหนจะค่าอาหารอีก เฮ้ย นั้นเรา ก็ เลือกยังไม่ถูกเลยเนี่ยว่าจะเอาอะไรให้เด็กบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกเอาสับปะรดไหมไม่เอาอ่ะ งั้นเอาสับปะรดก็ได้ ก็แอปเปิล เอาส้มด้วย ฉันเอาอันนี้ เอาส้มด้วยเอา แอปเปิ้ลเอาอะไรไม่ได้ เอาแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอีกลูกแล้วก็อีกลูกหนึ่ง เก็บไป3ลูก เอามาละไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอามาละ ไม่เอามาละ ต้องซื้อของปลูกดงปลูกดินด้วย แครอทใส่ตาจะได้เยอะ อ้าว อ้าว โอเคเราไม่ต้องซื้อสับปะรดหรอกมั้ง ลองชิมดีว่ามันอร่อยไหม ใช้ได้ อร่อยดี ขนมปังเอาไปให้เด็กด้วย มะเขือเทศ มาแล้ว มาแล้ว ผักเข็มทอด อันนี้ฉันปลูกเองกับมือเลย ฉันก็ ลืมพูดไปหน่อยอ่ะลืม ขอโทษทีนะคะคุณท่าน ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรครับ ลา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  น้ำชิว แต่ว่ากินน้ำชิวๆอะไรล่ะ ลืมไปหรือเปล่าว่าเราจะไปเยี่ยมลูกอะ เราไม่ได้เจอหน้าลูกมากี่ปีแล้วจำไม่ได้เหรอ2 อาทิตย์แล้ว ยังมีหน้ามากินน้ำส้มของลูกอีก ไป สมอ รู้มาเน่ไอ้นี่นี่มึงก็ร้องอยู่ได้ เจอ จากเธอ ร้องฟ้า พิน ไม่ ว่าเธอไม่มี รักทั้งเธอของใจ ไว้ สุข ตราเธอ ไว้ แต่ ก่อนเธอทำ เหมือน เธอที่ ฉันเดิน เอาอีกเพลงนึง เธอในเอาไว้แก่ตอนปรุงรักนี้เอาไว้แก่ ไฟฉันหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยน่ากลัว น่ากลัว
ลืมเลย ลืมเลยซ้ำ
ยอมเลย
เขาห้ามเปิดเพลง
ห้ามเปิดเพลงเลย
มีลิขสิทธิ์
ตำรุมรักนี้เอาไว้แก่ฉัน
มีลิขสิทธิ์
ฮะ
มีลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ใช่
ลิขสิทธิ์
ปะ
อะไร เลตสิทธิ์
ปะ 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 ทำอันนี้
What's up man?
ทำอันนี้
ลิ ขสิทธิ์กับ อะไรวะเลตสิทธิ์ ทำไม พูดดิ
ไม่ใช่ถึงปะว่าลง
ลงเลย แค่นี้แหละพอ แค่นี้แหละ bye bye
เอ้า
บอกเลย
พันเน่า
ง่วงนอนก่อนเว้ย bye bye เลย แม่เป็นลิขสิทธิ์
ค่ะ
พูดว่า
ขึ้นห้องแล้วเหรอ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ตกตรงรังนี้เอา
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ แม่ไปไหนเนี่ยแม่ไปเก็บของ แม่ทำอะไรอ่ะ เก็บผ้าข้างบน มึงบ้าหรือเปล่าแม่เก็บผ้าข้างบนนั้น โคตรนี่บ้า เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ไปนอนขึ้นไป
ยัง
แบตเต็มแล้วมั้ง
แต่ยังไม่ง่วง
มึงง่วงอะไรมึงบอกให้กูทำช่องให้หน่อยมึงจะบ้าเหรอ
ทำช่องให้หน่อย ทำช่องให้หน่อย อือหือ ร้านนอนรับให้ดีๆนะ นี่ ก็เซฟตุ๊กตามาให้ ตัวหนึ่งเลยล่ะ
ไป มึงดูดิ บอกโอเค แค่นี้นะพูดดิ
โอเค แค่นี้นะ
นอนก่อน
ปิดนานแก่น